โอ้ยใหญ่มากค่ะ สวยจัง น่ารักมาก ถึงแล้วนะคะ Methodist Lady College นะคะ อันนี้เป็นแบบบรรยากาศโรงเรียนก็จะแบบเขียวขจี park นิดนึงนะคะ โรงเรียนนี้ห่างจาก CBD ประมาณ ถ้านั่ง tram เข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เราเริ่ม school tour นะคะ จากหอพักกันก่อนเลยค่ะ
โอเค มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ น้องๆ ก็จะขึ้นลงขึ้นลงได้ 2 ทางเลย เรากำลังจะขึ้นไปดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับ 2 เตียงนะคะที่น้องอาจจะมาแชร์กันอยู่ แล้วก็สำหรับน้องๆที่เป็นYear 12 นะคะ ก็จะได้นอนคนเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูกัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างของห้องน้องคนเดียวที่เป็น Single Room นะคะ เป็น Year 12 นะคะจำนวน boarder ของนักเรียนที่เนี่ยค่ะประมาณ 70 คนค่ะ ส่วนห้องน้ำก็คือแบบ สะอาดมากค่ะ I thought this is spa, but no, right?
The bathroom.
<laughs> Yeah. คือห้องน้ำคือสะอาดมากค่ะ คุณพี่ปื้ม แล้วคือแบบเหมือนสปา shower อันนี้เป็น common room นะคะ แล้วก็น้องๆที่ชอบมาทำอาหารก็จะมาตรงนี้กัน น่ารักมาก ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบแต่ละคนก็จะมีชื่อของตัวเองในการแบบเก็บ อันนี้ก็จะเป็น อีก space หนึ่งนะคะ ที่น้องๆสามารถมาใช้บริเวณนี้ได้นะคะแล้วก็มีทีวีใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Art Space นะคะที่ เด็กๆก็คือสามารถมา ใช้ material ต่างๆ ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น Music Room นะคะ น้องๆสามารถมา practice ก็ได้หรือว่าเรียนเป็น private lesson ก็ได้นะคะ ข้างนอกก็จะมีเปียโนกับโต๊ะปิงปองอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีจิมเล็กๆสำหรับน้องๆด้วยนะคะ อันนี้เป็น dining room นะคะ ห้องทานข้าว อุ้ยใหญ่มากค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีบ้านประจำหอของตัวเองนะคะ น้องๆก็จะรู้ว่าตัวเองต้องนั่งโต๊ะไหนอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ ข้างหลังเราค่ะคือ reception นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในละ เดี๋ยวว่ากันต่อไป school tour กัน ก็จาก reception นะคะ เดินมาก็จะเป็น tutor room นะคะ น้องๆ สามารถมาใช้ตรงนี้ได้เลย แล้วบริเวณนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเวลาค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างห้องเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยห้องเรียนก็จะใหญ่มากนะคะ
สำหรับโรงเรียนนี้นะคะก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Marshmead นะคะ ก็จะเป็นเหมือนค่าย outdoor นะคะ เป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์สำหรับน้องๆที่เรียนที่นี่ใน year ที่ 9 เขาจะไปจัดกันที่ National Park นะคะ บริเวณ East Gippsland ค่ะ เราได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะ เข้าใจในสิ่งแวดล้อมนะคะ เน้นในเรื่องของการรักโลก ลดการใช้พลังงาน แล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของ Star Cafe นะคะ ซึ่งเด็กๆอะค่ะก็มาทานได้ทุกมื้อเลยไม่หิวนะคะแล้วก็ bookshop อะค่ะก็อยู่ในคาเฟ่ค่ะ น้องๆก็มาซื้อหนังสือในนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ library นะคะจะมี 2 ชั้นนะคะ Non Fiction จะอยู่ชั้นนี้ แต่ว่า Fiction นะคะจะอยู่ชั้นบนนะคะ อันนี้เราอยู่ใน Art Department นะคะ เข้ามาดูห้องเรียนเรียบร้อยแล้วก็ดูดีแล้วก็สวยมากอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตูดิโอนะคะ Fashion Design ตอนนี้นะคะ Fashion Textile นะคะ Popular มาก ๆ ตอนเปิดคอร์สนี้ใหม่ ๆ มี 1 ห้องตอนนี้คือมี 2 ห้องยักษ์แล้วค่ะ อันนี้เป็นห้องเรียนสำหรับ Woodwork นะคะ ก็จากที่ได้ไปเดินดูโรงเรียนนี้นะคะ คือมันมีความแบบคลาสสิกน่ารักมากๆนะคะ ชอบแบบ mood and tone โรงเรียนร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเนาะคะ ถ้าสนใจมาเรียนที่ MLC หรือ Methodist Lady College นะคะ สามารถติดต่อไปพี่ IEC Abroad ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ โรงเรียนดีมาก ชอบมากค่ะ พี่โอชอบมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ